อันนี้มันปนไหม
อันเนี้ยมันขาวดำรวมกัน
เอาขาวดำดีกว่า
และไอ้สีแดงนี่คืออะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ด
แล้วสีน้ำเงินอ่ะ
ขาว
อันนี้สีน้ำเงินมะพร้าวอ่อนอันนี้จะเป็นขาว
ลองกินไหมมะพร้าวอ่อนลองกินไหม
มะพร้าวอ่อนเหรอ กินกินได้ไหม เขาขายยังไงเนี่ย
มาละร้อยค่ะ
ฮะ
มาละร้อย
มัดละร้อย ทำไมแถวนี้เขาอาชีพ ทำไอ้นี้เลยเหรอ หรือว่ารับมารับมาหรือว่ายังไงเนี่ย
เผากันเองค่ะต้องเผากันเอง
อ๋อเหรอ
แสดงว่าต้องอร่อยนะ
แถมให้ค่ะร้อยละกว่าบาท
ไหนแกะมาเลยดิแกะ
ลองดูเออ
ร่อนไหม อ่าอร่อย
ไม้มันจะแก่มันก็จะไม่ค่อยติดเครื่อง
อืม
อ่ะให้โชเฟอร์ก่อน
ลองกินดูนี่
แกะไปกันนะ
เดี๋ยวทดลองก่อน
แกะ
ทดลองก่อน
แกะไปหมดเลย โอ้ยอันนี้มันไม่ออกอ่ะ
พอพอพอเอาแค่นี้พอ
เอาแกะให้ป้าออก
มันนะเนี่ย มันติดมือเลยอ่ะ อ่าแสดงว่าอร่อยนี่
ก็ร่อนอย่างเงี้ยนะ
อืม
นี่ค่ะสวยจริงนะลองลอง
เอาปะ
หยิบเลยค่ะเดี๋ยว เออป้า
อร่อยว่ะ